มาลาวังใหม่ว่าไง เออ นี่ มาลามีพายซ้ายขวาครับพายซ้ายขวา วังใหม่ตามมาติดๆครับมาลาใช้หลักสูตรนะครับโดยการพายให้เอาน้ำไปเข้าเรือเพื่อนนะฮะ อ่าเป็นเทคนิคนะครับ
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
เออ เออวังใหม่กวนซ้ายวนซ้ายอย่างเดียวมาลาซ้ายทีขวาทีวนอยู่ตรงนี้ไม่มีไปไหนเอาละเว้ย เออ วังใหม่ตั้งลำได้สวยตอนนี้ไปแล้วมาลายังไม่เข้าที่หมุนเหมือนอยู่ในเครื่องปั่นขนมจีนอยู่
ไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้า
เอาละครับ อ่าดูเทคนิคดูเทคนิคเออ มาลาว่าตอนนี้หัวเรือกับท้ายเรือไม่รู้อยู่ทางไหนหมุนไปแปดรอบแล้วนะฮะ กลับทางนู้นทางนี้เป็นหัวกลับทางนี้ทางนี้เป็นหัว เอาละครับเจอแล้ว
เดินทางแล้วนะคะ
เจอทางแล้วครับยันครับไปแล้วครับตอนนี้
ไปค่ะไป
เออ เออ
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ถ้าอีกลำยังไม่เข้าเส้นชัย
ดูท่าพายเรือมาลาเหมือนท่าทีท่าเอาไม้เขี่ยงูเขียวเออเออ
อย่าให้เรือล่มนะคะ
เอาละครับวังใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวังใหม่ อ่า บอกแล้ววังใหม่พายเรือเก่งเพราะว่าวังใหม่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่ะสู้ๆค่ะไปค่ะไปค่ะครึ่งทางแล้ว
เอาละครับเรือมาลาว่าไงเรือมาลาตามไปเรื่อยๆนะครับ ไปช้าแต่ไม่หยุดไม่เคยหยุด วังใหม่พายเข้าชนตลิ่งแล้วตอนนี้ระวังพุ่มงูเห่า เออหนอนคันเพต้นนั้น เอาแล้วเอา
อ่ะรอด
เข้าไปแล้ว
รอดแล้วค่ะรอดแล้วค่ะ เอาไปค่ะไปต่อไปต่อ
ใหม่เข้าไปแล้วครับตอนนี้มาลาว่าไงเออ มาลาเออ แน่นอนครับใสๆแน่นอน นะครับ ด้วยนะฮะ เอาถึงแล้ววังใหม่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่
ไปค่ะไปเรื่อยๆ
อ่า
ใช่
มาลาบอกว่าสปิริตนักกีฬาเราจะพายให้ถึงน้องจัน
ใช่ค่ะไม่ใช่ อ่ะไปค่ะไป
เอา เอ ไปแล้วครับวัด
ค่ะไป
เอ วัดบ่อน้ำร้อนว่าไงอย่าให้ครบอย่าให้ไม้พายจมกับงมงมไม้พายขึ้นมาด้วยงมไม้พายด้วยไม้พายต้องอยู่ครบอ่าไม้พายยังอยู่ครบครับโอเค ช้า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 อ่า
ต้องงงไม้พายแล้วค่ะคราวนี้ ไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เรามีโอกาสชนะนะคะ
ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ บอกแล้วเรื่องความเร็วนะครับเทคนิคการพายดูคนนี้เลยนะครับ ครูหมีสิทธิ์วัดพังกกนะฮะ เอาละครับบ่อน้ำร้อนตามมาแล้วครับตอนนี้ว่าไง
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
นี่เสือปานจากวัดบ่อน้ำร้อนตามมาติดๆครับตอนนี้มาแล้วมาแล้วรู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิคแล้วตีโยกซ้ายโยกขวา
อ่ะอย่ามองหลังค่ะเดี๋ยวแซงนะคะไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้า ไปเลยค่ะไปเลย
บ่อน้ำร้อนยังทันครับยังทันตอนนี้ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
ตามมาติดๆแล้ว
เออ นะครับทางวัดทางทีมบ่อน้ำร้อนตรงนี้รอด้วยช้างนะฮะ เออเที่ยวหลังมาดู แข่งยังตามอยู่ ไปไปไป
ไปต่อค่ะไปต่อ เข้าเส้นชัยให้ได้นะคะ
จบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อค่ะ อ่าทางนั้นเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาโชว์นิดนิดนิดหน่อยนิดเรือเออเออ
แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะสำหรับการแข่งขันพายเรือกระมังค่ะนายนรก นรกกมลนะคะ